สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเอ่อเนื้อหาธรรมะจากบทอ่านเรื่องปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์กันนะครับ ประเด็นที่ดูเหมือนจะสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการตีความคำว่าเกิดกับดับนี่แหละครับ
ค่ะ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ เรื่องนี้
ครับ อันอ่านดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าปัญหาคือเราอาจจะเผลอเอาความหมายแบบภาษาคนที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยไปปนกับภาษาธรรม
ใช่ค่ะ ภาษาของผู้รู้ธรรม ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลย
แล้วการแยกแยะสองภาษานี้มันมันสำคัญยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะกับคำว่าเกิดดับที่ว่าเนี่ย
อืมสำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจภาษาธรรมเนี่ย ก็อาจจะเข้าไม่ถึงแก่นของปฏิจจสมุปบาทจริง ๆ อย่างที่ในแหล่งข้อมูลเขาชี้ไว้นะคะ ว่าบางทีเราไปเข้าใจผิดว่าต้องเป็นเรื่องแบบข้ามภพข้ามชาติ คร่อมสามชาติอะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันเกิดจากการที่เราเอาความหมายเกิดดับแบบภาษาคนไปจับนั่นแหละค่ะ
น่าสนใจครับ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นภาษาคนกับภาษาธรรมเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ ขอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็ภาษาคนว่าง่าย ๆ ก็คือ ภาษาชาวบ้าน ภาษาทั้งโลกที่เราใช้พูดถึงเรื่องวัตถุ ร่างกายอะไรพวกนี้แหละค่ะ ส่วนภาษาธรรมเนี่ยจะเป็นภาษาที่พูดถึงสภาวะทางจิตใจ เป็นเรื่องภายใน เป็นความจริงในระดับปรมัตถ์นะคะ
ผมอ่านเจอตัวอย่างเรื่องตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้พอดีเลยครับ ที่ว่าท่านดับอวิชชาได้ ตอนแรกก็ เอ๊ะ ถ้าใช้ภาษาคนทั่วไปคำว่าดับมันก็คือตายนี่นาทำไมพระองค์ท่านไม่สิ้นพระชนม์ชีพไปเลยตอนนั้นล่ะครับ แสดงว่าดับนี่มันต้องมีความหมายอื่นแน่
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ชัดเจนมากว่าดับในภาษาธรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงความตายทางร่างกาย แต่มันคือการดับไปของกิเลสของอวิชชาในกรณีนี้ แล้วก็เหมือนกันคำว่าภพหรือชาติในปฏิจจสมุปบาทก็เอ่อไม่ได้หมายถึงการเกิดจากท้องแม่นะคะ
ๆ อ้าว อย่างนั้นเหรอครับ ถ้าชาติหรือการเกิดในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ไม่ใช่การเกิดจากท้องแม่ แล้วมันคือการเกิดอะไรกันแน่ครับ
มันเป็นการเกิดทางนามธรรมค่ะ คือ คือการที่ความรู้สึกว่าตัวกูหรือของกูนะคะ มันผุดขึ้นมาในใจเรา เวลาเรามีผัสสะ มีเวทนา มีตัณหา แล้วมันก็ไหลไปสู่อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น พอเกิดความยึดปุ๊บว่าเนี่ยตัวเรานี่ของเราขึ้นมาขณะนั้น นั่นแหละค่ะ คือชาติ คือความเกิดในภาษาธรรม
โห ฟังดูแล้ว อย่างนี้ก็แสดงว่าภพกับชาติแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นในใจเราได้เอ่อตลอดเวลาเลยสิครับ ไม่ใช่ว่าต้องรอตายก่อน
ใช่เลยค่ะ มันเกิดขึ้นดับๆ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละ วันหนึ่งๆเนี่ยเกิดดับหลายครั้งมากนะคะ ทุกครั้งที่เรายึดมั่นว่าตัวกูของกูขึ้นมา ก็คือมีภพมีชาติทางธรรมเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจึงเป็นเรื่องของที่นี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เป็นนกลไกในใจเราเองนี่แหละ
เข้าใจแล้วครับ งั้นที่บางทีเราเคยได้ยินหรืออ่านเจอที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทแบบคร่อมสามชาติ ที่ว่ามีอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ ที่แหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดก็น่าจะมาจากตรงนี้เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ
คือไปตีความชาติว่าเป็นการเกิดทางร่างกาย เลยต้องโยงไปอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคตชาติ
ถูกต้องค่ะ แล้วพอตีความแบบนั้นมันก็เลยดูเหมือนมีอัตตา หรือตัวตนถาวรอะไรสักอย่างที่ข้ามภพข้ามชาติไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆ มันก็เอ่อขัดกับหลักอนัตตา ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนานะคะ
ครับ
จริงๆ แล้วปฏิจจสมุปบาทสายเกิดที่เราท่องกันอวิชชาปัจจยาสังขารา ไปเรื่อยๆ จนถึงทุกข์เนี่ย มันก็คือคำอธิบายแบบละเอียดของทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ในอริยสัจสี่นั่นเองค่ะ
อ๋อ คือเป็นรายละเอียดของอริยสัจนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วส่วนสายดับที่ว่าอวิชชาโรธา สังขารโรโท ดับไปตามลำดับจนทุกข์ดับ อันนั้นก็คือทุกขนิโรธ ความดับทุกข์นั่นเองค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการอธิบายผิดๆแบบคร่องชาติเนี่ยอาจจะมีมานานแล้วเป็นพันปี หรืออาจจะตั้งแต่หลังสังคายนาครั้งที่สามนู่นเลย
โห นานมากเลยนะครับ
ค่ะ อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจภาษาธรรมจริง ๆ หรืออาจจะมีเอ่อเจตนาอื่นที่อยากจะปรับให้พุทธศาสนา ดูคล้ายๆ กับศาสนาอื่นที่มีแนวคิดเรื่องอัตมัน หรือตัวตนถาวรอะไรทำนองนั้นนะคะ
ให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เหมือนในแหล่งข้อมูลจะมีการจำแนกความหมายของเกิดดับ เป็นระดับระดับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบให้เห็น สาม ระดับจะได้ไม่งง ระดับแรกคือเกิดดับทุกขณะจิต อันนี้เป็นภาษาทางอภิธรรม มันเร็วมากๆๆ เราตามไม่ทันหรอกค่ะ ไม่ใช่ความหมายที่ใช้ในปฏิจจสมุปบาทโดยตรง
ครับ เร็วมาก
ระดับที่ สอง คือเกิดจากท้องแม่ตายเข้าโลง อันนี้ก็คือภาษาคนทั่วไปที่เราเข้าใจกัน ช้ามาก เกิดดับครั้งเดียวในชีวิตนี้
ครับ อันนี้ชัดเจน
และระดับที่ สาม นี่แหละค่ะ คือการเกิดดับของตัวกูของกู ที่มันผุดขึ้นมา เพราะอุปาทาน แล้วก็ดับไปเมื่อหมดเหตุปัจจัย หรือเมื่อมีปัญญาเห็นตามจริง อันนี้คือความหมายของชาติ เกิด และมรณะ ดับ ในปฏิจจสมุปบาทที่เรากำลังพูดถึงกัน มันเกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตประจำวัน สังเกตได้ ปฏิบัติเพื่อดับมันได้ค่ะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือต้องจับให้ได้ว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยภาษาธรรม ซึ่งมันเป็นเรื่องของสภาวะทางจิตใจล้วนๆเลย แล้วการเกิดดับในวงจรนี้ก็คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ของไอ้ความรู้สึกยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเรานี่เอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือกระบวนการของเหตุปัจจัย ที่ทำให้เกิดทุกข์ และก็เป็นทางดับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในปัจจุบันขณะของเรานี่แหละ ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไกลตัว หรือการเวียนว่ายตายเกิดข้ามชาติของตัวตนแบบที่เอ่อมักจะเข้าใจผิดกันไปนะคะ
อืม ฟังแล้วก็น่าคิดตามนะครับ ถ้าเรามองว่าปฏิจจสมุปบาทคือกลไกในใจเรา ที่ตัวกูมันเกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดวันแบบนี้ การที่เราจะเริ่มฝึกฝนตัวเองให้รู้เท่าทัน การเกิดของเจ้าตัวกูในแต่ละแวบ แต่ละขณะเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ทั้งสุขทุกข์หรือเรื่องเฉยๆ ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ